สวัสดีทุกท่านนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็ <coughs> อยู่กับเกม Minecraft นะครับ พี อี ซึ่งวันนี้เราก็จะมาเล่นในรูปแบบ Hardcore นั่นเอง ซึ่งไอ้ Hardcore เนี่ย Minecraft Pocket Edition ไม่มีโหมด Hardcore อยู่แล้ว แต่ Hardcore ของเราคือ เมื่อเราตายเมื่อไหร่ คือจบ part เลย นี่คือวิธีนี้ ไม่มีการเกิดละ เอ้ย ผิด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  ไม่มีการเกิดใหม่ทั้งสิ้น ตายในหมดใน map นั้นคือจบเลิกเลย เราจะเริ่มมา new game กันเลย แล้วพิมพ์ เออ พิมพ์ map นี้ map นี้มีชื่อว่า เออ The Hardcore เออ Hardcore Survival อ่า Create World แล้วอืมโอ้ทำไมแมปมันโล่งโจ้งงี้วะ โอเค อันดับแรกนะครับ อุ้ย แมปสวยๆอย่างเงี้ย สำรวจแป๊บ น่า แมปสวยนะ perfect ละ เสร็จตู้อันดับแรกนะ เราก็ต้องขุดไม้ก่อนเลย ทุกคนก็รู้ว่าเริ่มมาก็ต้องขุดไม้หลังจากเราขุดแล้วนะครับ ก็รู้ดีนะครับ เราต้องต้องปลูกต้นไม้ทดแทนนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันก็จะแห้งแล้งนะครับ ต้องช่วยดูแล เอ่อ ปลูกป่านะครับ ปลูกป่า เรา เราต้องใช้คืนนะไม่ได้เลยอะ ไปตัดอย่างอื่นก่อน เดี๋ยวก่อนนะ ปิด มันสั่น มีปะ อ่า มีด้วย โอเค เอาง่ายๆก่อนนะครับ แค่นี้ก็พอ เราก็เออขุดตรงนี้เลย นี่ทำบ้านตรงนี้ก่อน บ้านชั่วคราว ได้เวลา crafting โอเค เราจะทำอย่างรวดเร็วนะฮะ เออ วิธีการขุดของเรานะครับ ก็คือการขุดแบบขั้นบันไดนะครับ หวังว่าคงไม่มีตัวอะไรอยู่ข้างล่างนะ เราต้องรักษาชีวิตของตัวเองเอาไว้ให้นานที่สุด โอเคครับ เออ นี่ นี่ โอเค แล้วก็เอาดินปิด เฮ้ย ไม่ใช่ตรงนี้นี่ เอาดินปิดข้างบน มันจะได้ อ้าว มันจะได้หาเราไม่ได้ ต่อ เอ้ย ลืมสิ มันก็ต้องเออ เอาไอ้พวกนี้วางก่อน ใกล้ละ ใกล้จะมืดละ <coughs> มันยังจากตรงนี้ฟ้าไม่เหมือนจะครึมๆอ่ะ ฝนจะตกอ่ะ อ่า เราได้มาแล้ว Half talks โอเค perfect ปรับ ปรับ <gasps> โอ้โห อุ้ย เปิดมา เปิดเกมมาเจอแมปเลยอะ เอ้ย ไม่ใช่ดิ เจอเหล็กเลยอะ สวนทรงโปรดนะเนี่ย เจ๊ง เจ๊งบง เอาอะไรก่อนดี เอาอะไรก่อนดี งงละ โอเค กูต่อ เอาแบบเร่งด่วน แอะแอะแอะกระตุก กระตุก เอากระตุก กระตุก เฮ้ย มันเล่นเองแน่วะ โอเค ขุดก่อน ไม่รอใคร อืม ซึ่งวิธี อุ๊ย อุ๊ย กระตุก กระตุกอะไรเอ่ย ตกอะไรวะ อืม ซึ่งวิธีการเล่นแบบของเรานั่นก็คือ เราจะอัดกันเป็นวันนะครับ ซึ่งไม่ถึง ไม่ ไม่ใช่วันเรื่องจริงนะครับ เป็นวันในเกมนะครับ ซึ่งพอมันมืดอย่างเงี้ย โอเค ผมก็จะตัดหรือว่าจบเลยนะครับ เราจะใช้วิธีนี้กันนะครับ เพื่อไม่ให้การอัพได้นานเกินไปนะครับ คือว่าของผมนะมันอัดไปว่าเออภาพชัดสุดไง ถ้า ถ้าผมอัดประมาณสัก อัดเกมเนี่ยประมาณสักครึ่งชั่วโมงก็ปาไปหนึ่งจิกแล้ว นี่คือเรื่องจริงนะ แล้วก็ แล้วก็ยังไม่ใช่แค่นั้นนะครับ ผมต้องมาเสียเวลาเออ เอออะไรนะ ตัดต่อ ตัดต่อคลิป ก็คือการเปลี่ยนเอฟเฟกต์ใหม่นะครับ ก็เหมือนที่ผมสอนไปเลยนะครับ screen cast อะไร screen cast color นะครับ ที่เป็นสีแปลกๆ สีเงิน สีเงินอย่างนั้นนะครับ มันก็ต้องมาตัดต่อเสียเวลาอีก ก็เลยไม่ต้อง อ้าว มืดแล้ว มืดแล้ว จะทำยังไงเอ่ย จะออกดีไหม หรือว่าไม่ เพราะว่าเราอยู่ต่ออีกสักแป๊บหนึ่งนะครับ อืม หวังว่าไม่มีอะไรข้างนอกนะ ไม่มี ไม่มี โอเค มืดแล้ว ก็เออ ก็เดี๋ยวก็รอดูภาคสองนะครับ ก็เออ ขอลาไปก่อนเอ้ย เดี๋ยวก่อนสิ คือว่าใครอยากจะมาเออคุยกับผมได้นะครับ กลุ่มผมนะครับ ชื่อว่ากลุ่มเกรียนเทพนะครับ ไม่ใช่กลุ่มเกรียนเทพนั่นแหละ ชื่อนะครับ ชื่อเลยพิมพ์ว่ากลุ่มเกรียนเทพนะครับ ก็จะขึ้นเองนะครับ ซึ่ง ก็เออ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ